ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
กบ สุวนันท์ส่งช่อดอกไม้ให้กำลังใจนิ้ง กุลสตรี เข้าใจหัวอก หลังสามีบรู๊ค ดนุพร เคยป่วยเข้าโรงพยาบาลอย่างหนัก ต้องให้กำลังใจกันอย่างหนักสำหรับอดีตนางเอกสาวนิ้ง กุลสตรี ที่ล่าสุดนักแสดงอย่างสาวกบ สุวนันท์ก็ได้ส่งช่อดอกไม้มาให้เธอ หลังเข้าใจหัวอกสามีบรู๊ค ดนุพร เคยป่วยเข้าโรงพยาบาลอย่างหนัก โดยสาวนิ้ง กุลสตรีได้โพสต์ระบุข้อความว่า นิ้งขอขอบคุณกระเช้าดอกไม้และกระเช้าผลไม้ของคุณอ้นสราวุธ คุณติ๊กกัญญารัตน์ คุณกบ สุวนันท์และคุณบรู๊ค คุณเอสุปชัย และทุกๆกำลังใจจากทุกท่าน รักๆ และกอดแน่นๆค่ะ